วิสกัสวิสกัสตัวนี้จะไม่มีโพลิติน แต่มาทานเพื่ออะไรครับ วิสกัสตัวนี้ถือว่าเป็นตัวดีท็อกที่ดีตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะดีท็อกร่างกายของเรา ร่างกายของเรามีระบบเลือดน้ำเหลืองลำไส้ง่าย ๆ สามารถที่จะดีท็อกทั้งสารระบบนี้ออกไปได้ เพราะในสารระบบนี้อาจจะมีสารพิษสารเคมีอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตัววิสกัสสามารถที่จะดีท็อกออกได้ ยังสามารถที่จะเพิ่มนะครับ SOD เป็นตัวที่ไปจัดการอนุมูลได้เพิ่มขึ้นอีก เพิ่มออกซิเจนในร่างกาย ลดความเป็นกรดของเลือดนะครับ และตัววิสกัสนี้เป็นเม็ดสีเขียว สามารถทุบเป็นผงนะครับ และยังสามารถมาทาผิวได้สำหรับผิวที่เป็นแผล อย่างเช่นแผลเบาหวานริดสีดวงนะครับ อย่างคนที่โดนน้ำร้อนลวกผมเคยไปเจอมานะครับนำวิสกัสเนี่ยมาทานะทำมาทาทา แล้วก็ทานวิสกัสกับโพลิตันช่วยตื่นเช้ามา อาการแสบร้อนไม่มี อาการบวมไม่มีนะครับ ก็ไม่ต้องไปหาหมอก็โชคดีเพราะฉะนั้นวีกัสตัวนี้ดีมาก อย่างคนที่เคยเป็นภูมิแพ้ เขาไม่รู้จักโปรตีนเขาทานวีกัสก็ยังดีขึ้น แต่พอทานโปรตีนร่วมไปด้วยเนี่ยระบบการที่ภูมิแพ้อะไรก็จะดีขึ้น.